น่าน นี่ ตีได้ตีเอาบ่ คู่นี้กำหนดที่3ยกเท่านั้นนะครับ โอ้กอดข้อหอมแก้มครับตัวนี้ไม่ธรรมดา
โอ้ตายแล้ว
กรรมการอาจารย์เกียงศักดิ์แก้วเนตร
เสียบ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  ต่อเสียบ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 ไปเนี่ย ต่อมาโหลด
แดงนี่เพชรอนันต์เกียรติกำทอง นะครับก็เป็นค่ายเก่าค่ายแก่อีกค่ายหนึ่ง นะครับส่วน
อะไรอะไรพ่อ
น้องเนยลูก พระเจ้าใหญ่ขุมคำนี่ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ขอเวลานอกครับ
ขอเวลานอกนะคะนันกับน้องเนยครับมาว่ากันต่อ3ยกสาวสวยกับสาวหล่อค่ะ
ขอเวลา
คู่ต่อไปก็พีรพัฒน์กับเจมอนะ12 13เพชรปีดากับพายกระซิบครับ
โอ้ย
ทันไหม
ตายแล้ว
13เพชรปีดาพายกระซิบ14เป็นเจมส์ศักดิ์อเล็กนะครับ14 15คำมณีโจนาธานครับตามนั้น
เฮ้ยฟันศอกด้วยฟันศอกด้วย ฟันศอกด้วยโอ้ยขวางตี ขวางตี เฮ้ย ฟันศอกด้วยฟันศอกด้วย ฟันเว้ยฟันโอ้ย
อยู่มุมน้ำแดง
พ้น
ฟันดิเฮ้ยขวางไงขวางหน้าเราฟันศอกนี่แหละ ไป
คักหลายคักหลาย
ขวางแล้วฟันเลยขวางแล้วฟันเลย ขวางแล้วฟันเลยเดินดิ
ผู้ต่อไปเตรียมความพร้อมมารอ
เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว เฮ้
จะได้ไม่ช้านะครับ
ยเอ้ยศอก
ลุงรวมทบหุ้นกับ
ขวางหน้าขวางหน้า
ลันของเมืองเล็กนะลงตัวไปกับ3ลงตัวกันที่3,000 บาทนะ
ขวางแล้วฟันดิ
ว่า
ฟันอีกฟันอีก
เอาผัวหน่อยว่าน้ำหมุนกันเลย
ฟันอีก
เพื่อน อาจารย์เกียงศักดิ์แก้วเนตรตุลาการบนเวที
เฮ้ยเฮ้ย ขวางหน้าเราฟันศอกไปเลย ทีบทีบ ตี
เข้าสู่ปลายยกสอง
แทง โอ้ยศอกตี
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสร้างนะคะสร้างประสบการณ์
แทงซ้าย ซ้าย
สำหรับมวยหญิง สาวสวยแดงสาวหล่อน้ำเงิน ยกที่2นะครับว่ากันที่3ยกนะ แดงนี่เพชรอนันต์นี่ดูชื่อนี่มันแข็งแกร่งนะ น้ำเงินนี่น้องเนยเอาดูอาวุธดูอาวุธ เป็นไง
ฟัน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 
เอ็น เล ว่าไฟรถเขาเฮียบ้าน
ลุก
ภาพหนึ่งภาพสองภาพสามเลย
มัน สิรถซับไปว่า โอ้ยมาเห็นเป็นตะยานนะบ้าน ลุกมาได้ลุกลุกดู
เฮ้ยฟันเลยฟันเลยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูก เฮ้ย
ยกสองได้
ฟัน
หมดยก
สาวสวยนี่ เพชรอนันต์เกียรติกำทอง น้ำเงินก็น้องเนยลูกพระเจ้าใหญ่ขุมคำเชิญยกสุดท้าย
โอ้เตะแห้งเลยเตะแห้งเลย ฟันดิฟันดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เหลือยกนี้ยกเดียวยกสุดท้ายอดเอาลูก
เฮ้ยขวาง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  ขวางหน้าเราฟันศอกเลยโชว์เนี่ย
อดเอาลูกเจ้าแม่นอนนา
ลูกซ้อมลูกซ้อม เฮ้ยศอกศอก
ฮะ พูดได้หรือว่ามาตีมวยตัวนี้ นั่นนั่นโอ้ยสงสัยดึงไอ้ลูกพี่เล่นว่า ฮะฮะพ่อ
แทง แทงแทง เดินเดินอัดเลยเดินอัดเลยเดินอัดเลย
ห่างหน่อยถอยนิดแล้วครับตอนนี้ สถานการณ์
เอาอีกยักชุดเอา
ยก
จักโคก
อีกยักชุด
สุดท้าย
ไปจัง
เอาอีกยักชุดแน่งามๆเนี่ย
พ่อ
ฟันดิ
เอาได้หมายคนน่ะ หักข้อจุนแจมาก่อนน่ะ บทธรรมดาอยู่ตัว
โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยศอก
ผู้บ่าวขางไม่ยี่เพื่อจะเจียมในขึ้นบันเดอร์
ศอกน้ำศอกน้ำศอกน้ำ ศอกน้ำศอกศอกศอก ศอกศอกศอกโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
ยกสุดท้าย สุดท้ายค่ะ ขอโทษครับเป็นสิ่งที่ควรต้องทำขอบคุณทีมงานทั้งสองฝั่งด้วย
เสียใจเย็น